รถพร้อมคนขับ ห้า วันเต็ม หนึ่งแสนสองหมื่นหนึ่งพัน ในช่วงฤดูร้อนนะคะ หรือเดือน เก้า ค่ะ โจทย์นะคะ ครอบครัวคุณหมอนะคะ สาม ท่านนะคะ คุณพ่อคุณแม่และก็คุณลูกอายุ สาม ขวบนะคะ มาเที่ยวญี่ปุ่นนะคะ ในช่วงเดือน เจ็ด เดือน แปด เดือน เก้า เดือน สิบ สามารถแนะนำแผนนี้ได้เลยค่ะ ตั๋วเครื่องบินที่ทางครอบครัวคุณหมอซื้อมานะคะ ลงที่นาริตะแอร์พอร์ต เราจะดีไซน์นะคะ วันแรกเนี่ยให้ไปนอนที่คาริซาวะนะคะ เพราะไฮไลท์ครั้งนี้นะคะ คือคามิโคจิค่ะ สามารถแวะเที่ยวนาริตะหรือจะสามารถที่จะวิ่งเข้าเมืองคาริซาวะแล้วไปเที่ยวในเมืองได้เลยค่ะ ตรงจุดนี้มี outlet นะคะ ที่คนน้อยกว่าโกเทมบะ outlet ค่ะ อย่าลืมเผื่อเวลาไปช็อปกันค่ะ วันแรกนะคะ ถ้าเกิดร่างกายเหนื่อยล้าเราสามารถแวะเข้าโรงแรมเข้าพักและค่อยออกมาใหม่เที่ยวในรอบตัวเมืองได้ค่ะ แล้วก็ทานอาหารท้องถิ่นที่ทีมขับนะคะ หรือทีมงานสามารถแนะนำได้ค่ะ ในวันที่สองหากท่านเป็นคนที่ตื่นเช้าหน่อยนะคะ ให้นั่งรถไปเที่ยวที่เมืองฮาคุบะนะคะ หรือหากใครที่ชิลๆสบายๆเที่ยวเมืองคาริซาวะต่อแวะฟาร์มองุ่นนะคะ หรือเป็นผลไม้สตรอเบอรี่ตามฤดูกาลค่ะ ก่อนที่จะเข้าไปพักที่มิยาม่าโอยูนะคะ และโรงแรมนี้นะคะที่แนะนำเพราะว่าสามารถจองออนเซ็นแบบ private ส่วนตัวแต่ละบ่อได้ค่ะ แต่ว่าต้องไปก่อนนะคะ เช็คอินก่อนถึงจะเลือกถึงจะจองได้ ใครมาก่อนได้ก่อนนะคะ ด้านอาหารเย็นของโรงแรมนี้นะคะ อลังการมาก ถ้ามาพักสองวันนะคะ เมนูก็จะไม่ซ้ำกันเลย อิ่มทั้งเช้านะคะ ทานเช้าแล้วอิ่มไปถึงเย็นแล้วก็ทานอีกที ตื่นเช้ามาทานต่อแบบฟินๆนะคะ บรรยากาศของเมืองฮิรายุออนเซ็นเป็นแบบฟินๆสบายๆนักท่องเที่ยวน้อยนะคะ แล้วก็สงบเงียบค่ะ เพื่อวันถัดไปนะคะ เตรียมตัวเข้าไปที่ไฮไลท์ที่คามิโคจิค่ะ ซึ่งคามิโคจิเราสามารถเข้าไปได้ทั้งวันทั้งเส้นเลย แต่ว่าถ้าเกิดใครที่ไม่สะดวกและเวลาจำกัดนะคะ หรือว่าไปที่จุดไฮไลท์เลย ไปที่จุดป้ายสะพานกระบะได้เลยค่ะ ในวันนั้นนะคะ ถ้าเกิดแบบว่าไปเที่ยวช่วงเช้าคามิโคจิแล้วตอนบ่ายค่ะ เราสามารถเที่ยวชินโฮกาตะโรปเวย์ได้ค่ะ วันที่สามค่ะ ถ้าเกิดตื่นเช้าเราก็สามารถที่ไปแวะเที่ยวนาราจูกุนะคะ เมืองมัตสึโมโตะก่อนที่จะแนะนำนะคะ อย่างเคสวันนี้นะคะ ก็คือไฮไลท์ของเดือนหน้าร้อนอยู่แล้ว ก็คือจะต้องไปนอนที่ฟูจิค่ะ อย่างเคสของคุณหมอนะคะ เราไปนอนที่ฟูจิอุบุยะออนเซ็นค่ะ โรงแรมนี้เป็นโรงแรมที่จองยากมากนะคะ ต้องจองล่วงหน้าเปิดระบบแล้วให้รีบจองนะคะ ในวันถัดไปค่ะ ถ้าเกิดเราเผื่อเวลานะคะ สามารถที่จะเที่ยวในฟูจิได้ก่อนนะคะ ก่อนที่จะขับกลับมานะคะ จะเที่ยวที่โตเกียวก็ได้ก่อนที่จะไปที่นาริตะค้างคืนค่ะ ทำไมถึงครั้งนี้ถึงนอนนาริตะไม่นอนโตเกียวนะคะ เนื่องจากคุณหมอนะคะ จองไฟล์บินรอบเช้ามาออก สิบโมงนะคะ แนะนำว่าสิ้นสุดบริการที่นาริตะและตอนเช้าวันถัดไปนะคะ สามารถนั่งรถบัสของโรงแรม โดยที่ไม่ต้องจัดจ้างรถพร้อมคนขับของทีมงาน ก็เป็นอีกทางเลือกค่ะ แต่ถ้าเกิดใครกับไฟล์ช้ากว่านะคะ อย่างเช่นรอบ ห้าโมงหรือรอบเที่ยงคืนที่ฮาเนดะแอร์พอร์ตสามารถจัดจ้างรถพร้อมคนขับของทีมงาน เค เค เพิ่มเติมในวันนี้ได้ค่ะ เรามาดูงบกันนะคะว่างบเป็นยังไงค่ะ รถพร้อมคนขับ ห้า วันเต็ม หนึ่งแส นสองหมื่นหนึ่งพัน ในช่วงฤดูร้อนนะคะ หรือเดือน เก้า ค่ะ ค่าโรงแรมทั้งหมดในทริปแบบนี้นะคะ ที่เลือกนอนนะคะอาสมะคารุซาวะสี่ดาว มิยาม่าโอยูฮิรายุออนเซ็นสี่ดาว สอง คืนนะคะ พร้อมอาหารเช้าและอาหารเย็นค่ะ อุบุยะฟูจิโฮเทลนะคะ ห้า ดาวนะคะ ออนเซ็นอันดับหนึ่งในสามนะคะ ของฟูจิคาวาคุจิโกะหนึ่งคืนพร้อมอาหารเช้าและอาหารเย็น นาริตะไมสเตย์นะคะ ห้องใหญ่ทั้งหมดนะคะในทริปนี้ค่ะ สรุปงบโรงแรมอยู่ที่ เก้าหมื่นแปดพัน บาทค่ะ หากใครมีงบนะคะ โดยรวมไม่รวมตั๋วเครื่องบิน งบประมาณรถพร้อมคนขับเที่ยวสบายๆนะคะ บวกโรงแรมในทริปนี้อยู่ที่ สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทต่อครอบครัวค่ะ ทั้งนี้หากใครมีงบประมาณส่วนโรงแรมที่อาจจะมากกว่าที่จะเลือกมากกว่านี้หรือน้อยกว่านี้หรือปานกลางนะคะ ติดต่อทีมงานนะคะ งบตัวโรงแรมเราสามารถปรับเปลี่ยนได้ตามความต้องการของลูกค้า ลูกค้าสามารถจองเองก็ได้ หรือให้ทีมงานเป็นที่ปรึกษาจองเพิ่มค่าบริการในการจองโรงแรมก็ได้เช่นกันค่ะ ติดต่อทีมงานนะคะ วางแผนเที่ยวสบายๆส่วนตัวด้วยรถพร้อมคนขับ at KKTOURJAPAN ค่ะ